สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ตามน้องแพนมารำแก้บนที่วัดดอนแก้วจ้า
สักเกกาเมจารูเป คิริสิขะรัตตเต จันตาริเก วิมาเน อีเปรัตเทจะคาเม ตรุวนะคหะเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชนะทระวิสเมยคะคันธพนา คา อินทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนกาโร อะยัมภทันตา ธัมมสวนกาโร อะยัมภทัน ตา ธัมมสวนกาโร อะยัมภทัน ตา
เทวาไทย ธรณีอันสูงค่า พลาผลมากมายหวานข้าวพองผู้สุเน จัดไว้แล้วสิขอกล่าวคำถวาย รวมทั้งหญิงทั้งชายคู่สุคนในวันนี้ มีมาไหวหลายแนวสิขอยืน องค์ธรณีผู้อยู่พื้นให้มาได้รับเอา เขาและน้ำตามว่าสมควรตาม ขอให้เล้งทางลัดด่วนมาทางพี่ ขอแม่ธรณีเจ้า มาเอาดา ยา